Hello
Hello hello
Hello มีใครอยู่บ้าง
มี อยู่ตรงนี้
มีคนแก่อยู่ไหม
มีคนอยู่
โอ้ย ของน่าขโมยจังเลย หมา10 ตัว Hello Hello
Hello hello นั่ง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 สวัสดีพี่สวัสดีครับ
โอ้โห สวัสดีครับพี่น้อย
เออนี่กำลังนั่งดูรถดู อดีตอยู่ว่ามันเป็นยังไง
อดูต
อดีตอดีต
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ไปไหนมาไม่เจอกันตั้งนาน
ไม่เจอกันนานนมโตเป็นกอง
ไม่ใช่นึกว่าตายกันไปแล้วบ้าโอ้โหมันกี่ปีเนี่ย
พี่น้อย ชม
นี่มันกี่
นะครับ คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าพี่น้อยคือหนึ่งใน เราใช้คำว่า ตำนาน legend
ก็แล้วแต่ยังไงก็ได้เออ
dragster ของเมืองไทย
ได้
นะ เพราะว่าจริงๆเราต้องบอกก่อนว่า
ได้
เราก็รู้จักกันนาน แล้วก็รู้จักพี่น้อยมาตั้งแต่โอ้เป็น10 ปีแล้ว ตั้งแต่หม่อมตุ้ย
เออ
ขับ
เฉพาะไอ้นี่ก็20 ปีแล้ว
สนามนี่ก็เกือบ20 ปีแล้ว
โอ้ยังบอก
รู้จักกันนานนานมาก เพราะตอนนั้นก็บอกเลยว่าพี่น้อยก็เริ่มมีอายุอานาม
77แล้วไม่นานเหรอ
เฮ้ย
77แล้ว
เอ้า วันนี้กะจะไปชวนไปนวดซะหน่อย 77 ไม่
ไม่ต้อง เลยไปไปไปเลยไปไม่ไป
ไปไหม โอ้โหน่ารัก
ไม่ไป
นะ คุยกันเรื่องชีวิตก่อน เมื่อก่อนได้ข่าวว่าอยู่อเมริกา
ก่อนอยู่อเมริกา
ก่อนอยู่อเมริกา
ใช่ไหมตอนนั้นสมัยสงครามเวียดนาม
อ่า
ก็เล่นดนตรีในแคมป์ต่างๆไปต่างๆต่างๆก็มีเพื่อนฝรั่งแล้วต่าง
อ่า เบรก อยู่คาราบาวด้วย
อยู่คาราบาวนั่นทีหลัง อันนั้นทีหลัง
เพราะที่ต้องเบรกเพราะอะไรกลัวลืมกลัว
อันนั้นทีหลังอยู่คาราบาวเอาตัดมาปั๊บพอหลังจากพวกนิสิตนักศึกษาผมยาวสะพายย่ามรองเท้ายางไล่อเมริกันออกไป
จากอเมริกาแล้วกลับมาเมืองไทยทำไม
มันไปไม่ได้เราไม่ได้กะว่าไปอยู่ยาวอย่างนั้นไม่ใช่เราไปเอาของมาขาย เออไปเอาซุปเปอร์คาร์มาขายสมัยก่อนนะเขายังเปิดให้จด ประกอบ
จดแบบ
เอาโคเวตมา โคเวตสติงเรย์เชฟโรเลต
นี่คือ สมญานามได้มาจากตรงนี้ป่ะ เชฟวี่
ก็ด้วยก็ใช่ด้วยก็เชฟวี่ไงก็มันเป็นร
ก็คือเป็นคนที่
ถเชฟ
บ้ารถเชฟ
อ่า
แต่เมื่อก่อนมีใครอยู่กับเรื่องเชฟนั่งกี่มีกี่คนเนี่ย
ว่า ไม่ค่อยมีแต่เขาก็ธรรมดาเขาก็มีอยู่งี้ไอ้ที่
เอ้ยผมจำได้นะตั้งแต่ผมเด็กๆนะพี่น้อย ชื่อพี่ขึ้นมาคนแรกๆเลย
ก็
ที่เชฟวี่
เออก็เราไปศึกษาตรงนั้นมาไง จนมันเข้ามาในเนื้อจนชินหมดไอ้จะมาบอกรุ่นไหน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 บอกไม่ต้องบอกเลยอยากซื้อรุ่นไหนก็ซื้อ ตามสบายแล้วแต่เงินแม่มีเยอะ
แต่ผมจำได้นะ ไม่ใช่แค่เชฟ ขายยีนด้วย
อายีนด้วยใช่ เพราะเอาเวลาเอารถเข้ามาล่ะไอ้ space
ที่เหลือ
ข้างในมันเหลือโอ้ยกูจะอะไรวะไอ้
ตู้เหลือ
ออริโอออริโอใช่ไหมขาวขาวดำๆใช่ไหมน้อง เมื่อก่อนมาขายซอยละลายซับอ่ะมันแย่งกันซื้อ แถว
คุกกี้
เออ
คุกกี้
แถวนึงไม่ถูกนะแถวละ 120แล้วนะเมื่อก่อนนะสมัยนั้นน่ะเออนั่นก็เอาเข้ามาด้วย
ออริโอ อ๋อ พี่ก็เอามาด้วย
เอามาด้วย
คือทุกอย่างที่ขายได้
ชุด ชุดทหารก็เอาเข้ามาด้วย
ใช่ไหมผมเคยเห็นพี่น้อยเอาเครื่องดนตรีเข้ามาด้วย
เครื่องดนตรีก็เข้ามาด้วย แฮมมอนด์เลสลี่
เออน้องๆบางคนไม่รู้จักมันเรียกว่าอะไร
เป็นเครื่องมือที่วง Deep Purple เล่น
เขาเรียกอะไรมันเป็นออร์แกน
จอห์นลอร์ดออร์แกน ออร์แกน
มันไม่ใช่เปียโนมันไม่ใช่ synthesizer
อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่
มันคือออร์แกนซึ่งมันต้องปรับแป๊กแป๊กแป๊กเลือกเสียง
มันคือออร์แกน ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ซึ่ง มันโคตรโบราณแต่โคตรแพง
อ่า แพง
เพราะเสียงมันหวาน
และปัจจุบันนี้ก็ยังเล่นอยู่ที่เสียงมอเตอร์นี่เปิดสวิตช์
อืม
มาละเสียง
มีไฟด้วย
อ่ะอันนี้มาแล้วไงเปิดไง
โอเค
เมื่อกี้หมุนมอเตอร์ก่อนไง
ไหนพี่น้อยโชว์หน่อยสิ แต่จริงๆผมเห็นตามโบสถ์ใช่ไหม
เป็น ใช่ใช่ใช่ถูกอีกอ่ะรุ่นเขาเรียกรุ่น BT CT แล้วก็รุ่น 101 100 102 อะไรพวกเนี้ย
เกิดไม่ทันนะครับเพียงแต่รู้แค่รู้จักนิดหน่อย
เออแล้ว
อืม
ถ้าเผื่อเป็น BT นี่เขาจะเอามาออกมาเล่น จากพวก วงล็อกซันตาน่า
อ่าอ่าอ่า
ดีอะไรพวกนี้เพราะว่าเวลาไปตั้งแล้วมันมีขาสี่ขา
อืม
อ่าเอาไปเล่นในโบสถ์ไม่ได้
แต่คือผมจะเห็นชินก็ตื้อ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 
เออไอ
ก็จะ
BT นี่เอาไปเล่นในโบสถ์ไม่ได้
เดี๋ยวไม่ถึงรถ
อ่า
นะครับนกก็ดังดังนะชอบจ้างสัตว์เลี้ยงหมา10 ตัวนะครับเพื่อนๆใครที่อยากจะมาปล้นที่นี่หมา10 ตัวนกตะหากเดินเข้ามานี่คือหัวแตกเองเพราะอะไรป่ะของเยอะมาก
ตอนนี้จะสร้างรถได้อีกหนึ่งคัน
อะไรอย่างเดียวใช่ไหม
ยังเอามาจะสร้างรถสร้างได้อีกหนึ่งคันสบายๆมีครบหมด อะไร
เดี๋ยวผมถามนิดนึงไอ้ข้างหลังนี่อะไรเตะตามาก
ก็คันนี้อันนี้ไปวิ่งอยู่ก็วิ่งอยู่ที่นั่นไง 7.8 7.6 7.7 อ่ะก็เนี่ยเครื่องนี้
อ๋อ บางคนถามผมว่าหน้ายาวบ้านเราเนี่ยเมื่อก่อนเป็นไงบอกเลยเมื่อก่อนโคตรมันเพราะว่าจะวิ่งกันอย่างเงี้ยพี่น้อยก็จะวิ่งอยู่
มันไหม
7.8 7
เสถียร ทั้งสองคัน
วิ่งเท่าไหร่ก็เท่านี้
ทำคันไหนมาก็คันนั้นเครื่อง
เวลาแค่ไหนก็เท่านั้น
เวลาเท่าไหร่นะจะมาบอกเอ้ยทำไมจะมาเอาใส่เลยต้องมาได้แล้วจำไว้อย่างหนึ่งว่าพี่เล่นเป็น NA
อ่า
ตรงนี้
อ่าสำคัญสำคัญ
สำคัญตรงนี้ แล้วมันมีอันนั้นอยู่อันหนึ่งมันมีเขาเรียกตำนานอยู่นิดนึง
อ่า
ระหว่างที่เคยไปขับพาหม่อมตุ้ยก็ไปเล่น NA
เดี๋ยวผมหยุดแป๊บหนึ่งหม่อมตุ้ยนะครับหรือ
หม่อมราชวงศ์ประทักษ์รังสิต
หม่อมราชวงศ์ประทักษ์รังสิตหรือพี่ตุ้ยหรือตุ้ยรุ่นเดียวกับผมก็คือ
เนี่ย นะครับแล้วก็ โฟกสวาเกน
เป็นคนที่ บ้าโฟล์คสวาเกนมาก เดี๋ยว
Showtime
Showtime ก็คือต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนคือ แต่ตอนนี้น่าจะขี่ยากแล้วนะดูจากหุ่นแล้วเนี่ย
เอาก็ได้ก็ยังได้อยู่ตอนนี้ก็ยังได้อยู่ยังได้อยู่ลดลงมา
ยังได้ไหม ยังทักทายยังคุยกันอยู่แต่เป็นคนที่แบบเป็นคนแรกๆในเมืองไทยนะที่เอารถเต่า
ยังไง อ่า
แรกๆแต่มันมีอยู่ไม่กี่คนนะตรงๆ
และเสร็จแล้วก็อยากจะเล่นเขาเพื่อนรุ่นน้องเขาก็ชอบนิสัยไงตั้งแต่แข่งสมัย
พี่ตุ้ยเป็นรุ่นน้อง พอพี่ตุ้ยก็รุ่นผม
MA อะไร
MMC
MNC เขาก็เอารถไปแข่ง
MMC คือการแข่งในหมู่บ้านนะครับเพื่อนๆก็คือแข่ง quarter mile ตอนนั้น
เฮ้ยสนุกมากนะ
มันยาวเท่าไหร่พี่ตอนนั้น
ฮะ
quarter MMC มันยาวเท่าไหร่200ป่ะ
ไม่400เหมือนกัน 400เหมือนกัน
400 แต่คือซ้ายก็เป็นกำแพงหมู่บ้าน ขวาก็เป็นกำแพงหมู่บ้าน
มันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
คือเราก็วิ่งกันแบบ
มันก็สนุกสนุกอย่างนั้นอ่ะเออแล้วก็ตอนนี้พอไปอยู่นั่นก็อัธยาศัยมันก็ไปกันได้แล้วก็แฟนเอาตุ้ยอยากลองไอ้คามาโลขึ้นไปสตาร์ทเลย เขาก็โอ้คนอื่นเขาหวงรถเราไม่ได้หวงรถอะไรแบบเนี้ยมันก็สนิทกันมาเรื่อย
อ๋อพี่ไปให้เขาลองรถพี่
เออ
อ๋อก็เลยสนิทกันมาตั้งแต่ตอนนั้น
ก็สนิทมาตอนนั้นแล้วเขาก็คือว่าสรุปง่ายว่าเขาเชื่อเรา
ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วนี่คือบ้านพี่น้อย
บ้านอันนี้บ้านไม่ใช่อู
บ้าน
ไม่ใช่อูบ้านมันเรียกว่าอูอ้าวอาจจะเรียกอูก็อูได้
เป็นบ้านนะบ้านก็บ้าน
เป็นบ้านเพราะว่าที่ทำรถเนี่ยเราไม่ได้เป็นอาชีพที่จะทำ
บ้านมีจิกต่อหน้ายาว
อยากจะเล่นหม่อมตุ้ยเขาอยากจะเล่นเอาเล่นเล่นก็อยากจะทำโฟกให้มันไปวิ่งกัน
อ๋อนี่อยากใช่ไหม แล้วทำไมอยู่ดีมาทำโฟกตอนแรก
ก็
เป็นเชฟแต่เป็นมาทำโฟก
เอาโฟกครอบเครื่องเชฟ
อ๋อ
อ่า
จริงๆก็คือเชฟ
ก็เชฟนั่นแหละ
แต่แค่กระดองโฟก
กระดองโฟกมาครอบ
แล้วก็เป็นเอ
เป็น NA ทั้งหมด
เมื่อก่อนแข่งก็โดนประท้วงกันอยู่ตลอด
ไม่ก็ไม่ได้ประท้วงเท่าไหร่โดนดัด
โดน
ก็แข่งปีแรกก็ชนะที่หนึ่งที่สองปีที่สองก็ชนะที่หนึ่งที่สองที่สาม
จำได้ว่าเขาไม่ให้แข่ง
เขาไม่แข่งแขวนเลยยกเลิกรุ่นนี้ไปไม่มีคำว่า Pro NA
แต่ผมไม่เข้าใจมันก็ลงได้อะโปรเอ
ไม่ได้
ก็ชื่อมันก็บอกแล้วโปรเอ
ไม่ได้
ยกเลิกรุ่นเลย
Pro NA ไม่มีแต่ Pro 6เอ้ย Pro 4 NA
ตอนนั้นพี่น้อยวิ่งเท่าไหร่
วิ่งตอนนั้นก็ 9.8 9.8
ถ้าผมมีตังตอนนั้นนะพี่น้อยผมซื้อเฟอร์รารี่คันหนึ่งแล้วผมทำเครื่องนิดหน่อยวิ่ง9กว่าเงี้ยพี่น้อยยอมไหม สู้ไหม
ไหน
โปรเอเหมือนกัน
Pro NA ก็ได้ก็ได้
ก็ได้เห็นไหมไม่กลัว
ก็ได้ไม่กลัว
ใช่ไหม
ก็ได้
หลังจากนั้นก็คือทำรถเต่ากับบอมตุ้ย
ไอ้นั่นอย่าลืมนะตอนที่ทำนั่นน่ะไอ้ที่ทำที่วิ่งนั่นน่ะมันแค่ไม่ถึง600แรงม้านะและตอนหลังที่มาวิ่งอีกทีนึงไอ้ตอนสามคันชนะครั้งสุดท้ายอ่ะแต่ตุ้ยวิ่ง <laughs> วัดมาสนามวิ่ง 8.5
ใครจะวิ่งด้วยเมื่อเพื่อนๆครับนี่คือเราคุยกันเมื่อชาติที่แล้วนะเป็น10
แล้วเราวิ่งเป็นชุดแรกตอนเช้าด้วย
ปีป่ะ เป็น10 ปีป่ะ
เป็น10 ปีเป็นชุดแรก
วิ่ง 8กว่าจำได้วิ่งป้อง ลิเกเลิกเก็บของ
ตอนเช้าด้วย ตอนเช้าด้วยแล้วอย่าลืมเลยเพื่อไอ้พวกต่อไปอ่ะมันจะต้องวิ่งไม่ต่ำกว่านี้นะ
เพื่อนๆครับความสนุกมันอยู่ตรงนี้วิ่งที่ปทุม <coughs> ดังถึงบางแค ทีเดียวคือรู้กันทั้งประเทศ
รู้กัน
ใช่ไหมคือตอนนั้นผมก็มีคันหนึ่งคือที่เป็นสปอนเซอร์ให้นะครับก็คือเป็น Supra JZ 70อันนั้น RACE เป็นสปอนเซอร์ให้หลังจากนั้นทำไมถึงมาเป็นหน้ายาว
หลังจากนั้นมาก็ไม่เป็นได้ไงล่ะเขาให้เลิกเขาให้เลิกเล่นเขายกเลิกรุ่น open
แล้วไม่คิดเหรอจะมาแข่งกับใครอ่ะ
มันไม่มีจะแข่งแล้วเขาไม่มีสนามแข่งแล้ว
แสดงว่าหน้ายาวนี่พี่น้อยทำเล่นเหรอ
ทำเล่นปัจจุบันเนี้ยอย่างเมืองนอกไม่ต้องใช้ jig ใช้สร้างเขาเรียก jig ลอย
อ่า
แล้วปรับระดับน้ำ แล้วยึด
อ๋อ
ตรงไหนพื้นตรงไหนก็ได้ไม่ต้องเรียบตั้งมา
ตั้งระดับน้ำเอา
เอาแจ็คขึ้นตั้งระดับน้ำเสร็จแล้วก็ วางคือมันเป็นวิทยาศาสตร์อ่ะมันต้องมี center line
อ่า
เส้นตรง
อ่า
center of gravity เส้นศูนย์กลางของรถ
สอนหน่อยสอนหน่อยบางคนไม่เข้าใจเรื่อง Center of Gravity เนี่ย
จุดศูนย์กลางของรถไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เราเรียกว่า center of gravity ก็เหมือนสมุดหนึ่งเล่มแล้วก็เอามาตั้ง วางสมุดลงไปให้ตรงกันให้มัน
ให้มันไม่เอียงนะ
นั่นละ center of gravity จบเราหาได้แล้วใช่ไหมต่อจากนั้นไปเราจะต้องหา instant center หมายถึงว่า ช่วงที่รถหยุดอยู่กับที่
ครับ
มันตำแหน่งสมมุติว่าตำแหน่งอยู่ที่หนึ่งพอรถเคลื่อน instant center จะเคลื่อนตาม เราจะต้องรู้ว่าระหว่างที่มันเคลื่อนตามอ่ะ มันทำให้รถตัวนั้นเกิด balance ไหม
เหตุผลของการฉกปะ
แน่นอนแน่นอน
ไอ้ที่เราคุยว่าฉกซ้ายคุยว่าฉกซ้ายฉกขวา
แน่นอน แน่นอน เอาคำหนึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ซึ่งทุกคนจะบอกฝากไปบอกน้องๆและเพื่อนๆอยู่นะ รู้ไหมว่าระหว่างออกรถปั๊บวิ่งเข้าซ้ายกับออกรถวิ่งเข้าขวา
วิ่งเข้าขวา
อันไหนจะต้องตัดทิ้ง
ตัดเฟรมทิ้ง
ทิ้ง
ขวา
ไม่ใช่
ซ้าย
ซ้ายแน่นอนคุณจะทำหรือไม่ทำเรื่องของคุณแต่นี่มันเป็นวิทยาศาสตร์
เพราะฉะนั้นเฟรมนี่คือถ้าไม่ดีคือต้องทิ้งอย่างเดียว
นะ ต้อง ซ้าย ทิ้งขวา
ขวาแก้
ได้ จากนั้นมาเราเอานี้เราข้ามไปเยอะข้ามไม่เรื่องแต่มาถึงไอ้ก้านสี่ก้านของ four link เนี่ย
อ่ะคุยเรื่อง four link บางคนข้องใจบอกว่า four link เนี่ย มันดีที่สุดแล้วมันปรับง่ายจริงไหมมันทำง่ายจริงไหม
ทำง่ายทำได้ปรับได้ แต่ฟังดูดีๆนะคนรู้ก็รู้ก็เป็นเอาว่ารู้แต่ถ้าเผื่อไม่รู้ก็มาถามได้ เรามองหน้าหันหน้ามองตูดรถออกไป
ครับ
four link เข้ามาก็ยืนจะมีข้างบนสอง
ครับ
ซ้าย บนซ้ายบนขวาล่างซ้ายล่างขวา1
อ่า
2 3เท่ากับ1 2 3 4
ก็คือสี่จุดที่เราคุยกันก็คือ four link ก็คือลิงก์กันสี่จุด
4 4จุดทำหน้าที่คนละหน้าที่เข้าใจยัง แต่ละอันทำตามแต่ละหน้าที่ที่จะให้ทำ
เฮ้ยอย่างนี้มันก็มั่วไม่ได้สิ
ใครทำให้มั่วล่ะมันต้องรู้ ลิงแรก
อ่า
ทำให้เครื่องรถกับตัวเพลาอยู่ในแนวตรง ลิงสองทำให้รถมึงไปขวาหรือไปซ้าย ลิงสามทำให้มุมของมึงจะยกหรือไม่ยก ลิงสี่เป็นตัวดันส่งรถมึงให้ไปตรงหรือไม่ตรง แต่ละลิงทำแต่ละหน้าที่
หมายถึงว่ารถ drag คันหนึ่งพอมาพูดคำว่า four link ไอ้สี่ลิงเนี่ย
นี่แหละ
มันคือ adjustable ได้ทุกอย่าง
ทุกอย่างแล้วนะ
แล้วมันก็ control รถด้วย
ใช่ตัวสำคัญเลย ไม่ใช่ว่า เฮ้ย วัดมาทั้งตรงเลยนะ ไม่ใช่อย่างนั้น ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน
นี่เพราะว่าจริงๆพี่น้อยทำรถ four link นานมาก
นะมัน
ไอ้ คันแรกคันอะไร
โอ้ยนาน
ไอ้เต่าว่าคันแรก
ไม่ใช่ เป็นสีธงฝรั่งเศสอ่ะคันนั้นทำมันมีตำนานมันเป็นอย่างนี้ทำไปแล้วก็ไปสนามนครชัยศรี
อ่าอ่า
ไม่ใช่โปรเจกต์ของเราโปรเจกต์ของคนคนหนึ่ง
อ่า รู้จัก
แล้วก็ให้เขาทำเรามีหน้าที่ออก
อ่า
มีหน้าที่เขาบอกอะไรเราก็ทำตามเขาบอกหมดเสร็จแล้วก็ไป
เชื่อม อืมอืม
test test แล้วมันไม่ได้ วิ่งสู้เต่ายังไม่ได้เลย
รู้คันนี้เคยเห็นอยู่ว่ารถวิ่งไม่ได้
หัวเราะกันใหญ่นะ
เออ
มีเพื่อนๆรุ่นน้องรุ่นอะไรหัวเราะเฮ้ยมาแข่งเลยพี่น้อยมาเลยเราบอกไม่ใช่รถผมไม่ใช่โปรเจกต์ผม แล้วก็กลับมาสักพักก็โทรไปถามว่า รถมันเป็นอย่างนี้จะให้ทำไงต่อครับน้อยก็จัดการไปเองกันแล้วกันบอกเอาจัดให้ผมจัดการผมผ่านะ ผมลื้อนะเอาเลยเพราะว่าอีก2 อาทิตย์จะแข่งแล้วคันเนี้ยคันแรกที่บอมตุ้ยชนะนี่แหละ
อืมรื้อเลย
มาถึงไม่เสียงปาน
ผ่าเลย
ปาน แปลพลาสมามาตัด ผ่าเลย
ก่อนที่จะเล่าเรื่องต่อผมจำได้พี่น้อยเวลาคุยอะไรกับผมเมื่อก่อนตำรามาแล้ว
มีตำราอยู่ในห้อง
เดี๋ยวขออนุญาตโชว์หน่อยได้ไหม